วันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นะครับ เป็นวันที่คนละครึ่งเฟส 3 เปิดให้ลงทะเบียนรอบเก็บตกอีกกว่า 100,000 สิทธิ์นะฮะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการที่โครงการคนละครึ่งเฟส 3 มีผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเต็มจำนวน 28 ล้านสิทธิ์แล้วนั้นนะฮะ ทางกระทรวงการคลังได้ทำการตรวจสอบประมวลผลพบว่ายังมีผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จอีกจำนวนทั้งสิ้น 119,974 สิทธิ์ ดังนั้นจึงเปิดโอกาสให้ประชาชนที่ยังไม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการดังกล่าวได้สำเร็จ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ได้อีกครั้งหนึ่ง โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนนะฮะในวันนี้นะฮะวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา จนกว่าจะเต็มจำนวนสิทธิ์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะเข้าไปเลยครับผ่านทางเว็บไซต์นี้ครับ www.konlakhrueng.com หรือว่าจะลงทะเบียนผ่าน G Wallet นะครับบนแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ได้นะครับ สำหรับเงื่อนไขการลงทะเบียนสำหรับประชาชนก็มีดังนี้นะฮะ 1ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะ แล้วก็เป็นบุคคลสัญชาติไทย มีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนนะครับ สามารถเลือกลงทะเบียนได้ 1 โครงการเท่านั้น และก็ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะและก็ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะฮะ อ้าวใครที่ยังไม่ได้ลงนะครับก็เข้าไปเลยครับเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com นะครับ